น้ำตาลนะคะ
ครับผมถ้าไม่มีรำข้าวเราก็ใช้น้ำตาลหรือว่ากากน้ำตาลก็ได้
ออกไปเลย
ครับผมหรือว่าจะใช้ข้าวสุกมาต้มเละๆเป็นข้าวต้มให้จุลินทรีย์ก็ได้เลี้ยงง่ายครับ
เหมือนเลี้ยงเด็กเลยอ่ะ
<laughs> มันเลี้ยงจริงๆเลี้ยงง่าย
เหมือนลูกน้อยอ่ะ แล้วอันไหนมันดีกว่ากันรำหรือว่าข้าวหรือว่าน้ำตาล
เหมือนกัน
เราให้ผลเหมือนกันแล้วแต่ว่ามีอะไร
ครับผม คือ อันนี้เป็นเพียงอาหารแต่ ตัวที่จะกำหนดได้ว่าจุลินทรีย์จะดีหรือไม่ดีคือตัวนี้
อืม
จุลินทรีย์จากแหล่ง แหล่งไหน วิธีทำง่ายๆก็คือ เรามี
นี่อะไร
มีดินแล้วนะมีอันนี้คือหัวเชื้อ
นี่นี่จุลินทรีย์ที่เก็บมา
ครับผม หัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็มีอาหารสำหรับจุลินทรีย์แล้วก็มีบ้าน
ค่ะ ก็มีบ้านค่ะ
เราก็ ดำเนินการเลี้ยงจุลินทรีย์ได้เลยคือดินที่เราเก็บมาเนี่ยหนึ่งกำมือ ใบไผ่เนี่ยห้ากำมือ รำข้าวหนึ่งกำมือ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผม ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็เพิ่มปริมาณเข้าไป
เขาก็จะโตไปตามบ้านที่มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำในสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
อืม อนาคตของมนุษยชาติ
เพื่อความมั่นคง
ความมั่นคงทางอาหารของโลก
ตอนนี้มันยังแห้งอยู่ เพราะว่า จุลินทรีย์เขาจะไม่สามารถทำงานได้จะไม่ออกมาเจริญกินอาหารแล้วก็เจริญเติบโตแล้วต้องเพิ่มความชื้นนิดนึง ก็คือน้ำทีนี้ก็เป็นหน้าที่
ควรจะเป็นน้ำบ่อไหมคะหรือว่าน้ำประปาได้
ถ้าเป็นน้ำบ่อจะดีแต่ถ้าเป็นน้ำไม่มีน้ำบ่อเราก็ใช้น้ำปลาแต่ว่าน้ำประปาเนี่ยเปิดใส่ถังทิ้งไว้สักยี่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง ให้คลอรีนระเหยออกไปให้หมดก่อน เพราะคลอรีนจะฆ่าเชื้อ เดี๋ยวจุลินทรีย์มันจะตาย
อ๋อ อ้าวคลอรีนก็เลยทำให้จุลินทรีย์ตาย
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ไม่ต้องเยอะเลยนี่ฮะ
นิดเดียวครับ
แค่พอชื้นๆเหรอคะ
ครับ พอชื้นๆหมาดๆนิด
เธอไปไหนกันหมดแล้วอะเจอมันน้อย
ๆถ้าเรา ใส่น้ำเกินอันนี้เราก็เติมรำข้าวเข้าไปอีกก็ได้ครับ แล้วก็ดินที่ที่เราเก็บมาแค่คลุกให้เข้ากันแค่นั้นเองให้มัน
ก็คือให้เขาเกาะเคลือบที่ใบไผ่ให้ทั่วเหรอคะ
ให้ทั่วเลย
อันนี้ใช้ได้ไหมคะแล้วทำยังไงต่อคะพอเสร็จอย่างนี้แล้วอ่ะ
ถ้า อันนี้คือลักษณะที่หมาดพอดีคือเรากำแล้วเขาจะเกาะกันพอพอประมาณนะ แล้วก็ ดูที่ง่ามมือจะไม่มีน้ำซึมออกถ้าซึมออกแสดงว่าแฉะเกินไป ลองกำดูครับ
นี่
แล้วก็แบจะเกาะกัน ครับไม่มีถ้าดูที่ง่ามมือไม่มีน้ำซึมออกแสดงว่า
นี่
แต่ถ้ากำกำแล้วพอเราแบมือออกแตกกระจายออกแสดงว่าแห้งเกินไป ทีนี้
แล้วพอได้ที่แล้วค่ะ
พอได้ที่แล้วเราก็ห่อเพื่อที่จะ เพิ่มอุณหภูมิ
แหนมป่ะเนี่ย
ให้อบขึ้นให้มันอบอ้าวเพราะการที่อุณหภูมิมันอบอ้าวเนี่ยจุลินทรีย์ก็เจริญเติบโตได้ดีสภาพแวดล้อมมันจะใกล้เคียงกับที่อยู่ในป่า
อ๋อ
เพื่อมันจะร้อนชื้น ซึ่งเป็นอากาศของบ้านเราเลย
อ๋อ
หลังจากนี้เราก็เก็บไว้ในที่ร่ม
ต้องมีอากาศถ่ายเทอะไรไหมคะไว้ในบ้านได้ไหม
อืม ควรจะอยู่นอกบ้านดีกว่า แต่จะอยู่ตามร่มไม้ที่บริเวณบ้านเรานะ
แล้วกี่วันถึงจะดีคะ
ประมาณห้าถึงเจ็ดวันเราก็จะเห็น พัฒนาการที่เต็มที่การเจริญเติบโตเต็มที่ของเขาเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาจุลินทรีย์อันไหนไปขยายพันธุ์เพื่อจะนำไปใช้ควรแยกออกจากกันดีกว่า
อย่ายุ่งกับผม
เพราะว่าไม่ใช่ฮะเพราะว่าจุลินทรีย์ถ้า คือความชื้นเขาสามารถที่จะถึงกันได้จุลินทรีย์มันก็จะไปหากันได้ทีนี้เราจะแยกไม่ออกว่าไอ้ที่อยู่ในอาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้นี่มันคือจุลินทรีย์ของกลุ่มไหน
อ๋อ อ๋อ
คือจุดไหนเพราะเราเก็บมาคนละที่
อืมอืม แล้วแล้วเวลาที่มันพร้อมใช้หน้าตามันจะเป็นยังไงคะ มีให้ดูด้วยนี่
ถ้า หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
เป็นก้อนอย่างนี้เลย
มันก็จะจับกันเป็นก้อนแล้วก็มีจะมีเส้นใย
โอ้ย
พวกนี้
เหมือนขึ้นรา
ครับ
แล้วเราเอาไปใช้ยังไงอะคะ
ขั้นต่อไปคือเราต้องเอาจุลินทรีย์ที่เราคัดเลือกแล้วสมมติว่าอันนี้นะครับเราเลือก กลุ่มนี้ที่จะไปใช้แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไปทำเป็นจุลินทรีย์น้ำ ลักษณะที่ให้มันเป็นเหมือนน้ำ อี เอ็ม ที่เขาขาย
อืม
อีกส่วนหนึ่งเราเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทำครั้งต่อไป
เอาเป็นหัวเชื้อ
ครับผม อันนี้ก็
แล้วครั้งต่อไปก็คือเอาอันเนี้ยแล้วก็ไปคลุกกับรำกับใบไผ่
กับใบไผ่ขยายอีกครั้ง
กับน้ำอีก แค่นี้เอง
ฮะถ้ามันกลัวหมดแล้วก็เหลือแค่นี้เราก็มาเริ่มเริ่มต้นใหม่คือใบไม้ห้า
เหมือนทำ
ลำหนึ่ง
รำหนึ่ง
ต้องมีแทนดินที่เก็บมา
จุลินทรีย์หนึ่ง อ๋ออันนี้ก็นับเป็นหนึ่ง
ครับผมแล้วก็มาคลุกคลุกคลุกเติมน้ำเสร็จห่อไว้อีกเจ็ดวันทีนี้ก็เป็นหัวเชื้อ
อ๋อค่ะ ก็ทำไปได้เรื่อยเลยอ่ะ
เก็บครั้งเดียวสามารถที่จะ
ค่ะ
ได้หลายปีขั้นต่อไปก็คือเราเลือกแล้วเราก็จะมาเพื่อที่จะเอาไปใช้แล้วก็มาทำเป็นจุลินทรีย์น้ำ
ยังจำกันได้ไหมคะที่คุณดำรงชุมพรคามาน่าบอกว่าเวลาจะหมักจุลินทรีย์ต้องใช้ภาชนะที่เป็นอนินทรีย์ค่ะเพราะว่าถ้าจะใช้โอ่งหรืออ่างพวกนั้นจะถูกย่อยสลายไปหมดเลยค่ะก็เลยต้องใช้พลาสติกนะคะ คือเหมือนอันนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นแล้วก็มาขยายลงไปอีก
อันนี้เป็นตัวแม่พันธุ์
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลยครับ
แล้วเขาก็จะขยายตัวเพิ่มอีกเหรอคะ
หลังจาก นี้เขาก็จะขยายพันธุ์จนเต็มถังจนกว่าอาหารที่เป็นกากน้ำตาลเขาจะกินน้ำตาลหมดเขาก็จะหยุดง่ายนิดเดียวนะครับ
เนี่ยแล้วเราก็เราก็ตักไปใช้เลย
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
มันจะขึ้นฟองแล้วมันก็จะยุบไปเพราะการขึ้นฟองคือมันกินอาหารไปแล้วปลดปล่อยแก๊ส พออาหารใกล้หมดมันก็ฟองก็จะน้อยลงยุบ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 แล้วก็จะนิ่งปกติอันนั้นคืออาหารหมดแล้วไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็จะเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหม็นกลิ่นน้ำส้มนะ
ค่ะ อ๋อ อืมก็พร้อมใช้
พอใช้ครับ
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์นึง
แล้วก็แล้วต้องเอาไปละลายน้ำอีกไหมคะหรือใช้ได้โดยตรงเลย
ต้องครับ ไม่ต้องใช้ได้โดยตรงถ้าเราไปปล่อยลงนาคือปล่อยลงนาได้เลยยัง
อืมมันก็จะช่วยย่อยแบบพวกแบบขี้หมูฟางหญ้าแห้งที่มันอยู่ในดินที่เป็นอินทรีย์วัตถุ
ใช่ครับที่ ที่มากกว่านั้นก็คือเขายังช่วยควบคุมจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคที่อยู่ในนาเรา
อ๋อนี่ตำรวจนะ
เพราะว่าดินเพราะว่าดินเราส่วนใหญ่มันเสียแต่ว่าจุลินทรีย์ที่ถ้าเรามาจากป่าเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อโรคด้วยกัน
อ๋อ
เป็นอันเสร็จพิธีหลังจากนี้
ต้องปิดฝาเหรอคะ
ใส่ตรงนี้แล้วก็ปิดฝา ป้องกันจุลินทรีย์ข้างนอกจะลงมา แต่อากาศก็จะระบายได้
อ๋อ
ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นเร็วขึ้นเราก็ขยันคนทุกวัน แต่ถ้าไม่คนก็ไม่เป็นไร
อืม
จะเป็นช้าลงนิดเดียวครับผมเสร็จ
แค่นี้เองอะ เราต้องวางในที่ร่มไหมคะ
อันนี้สำคัญนะต้องวางในที่ร่มแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อันนั้นก็เก็บไว้
ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้
ฮ่า
ที่เขาขายกันในท้องตลาดนะ
สุดยอดเลยขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เราปล่อยให้จุลินทรีย์ขยายตัวหนึ่งอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นระหว่างรอตอนหน้าเราจะไปเลือกพันธุ์ข้าวที่จะมาปลูกกันดีกว่าค่ะ มีอะไรอยากพูดคุยกันนะคะ อีเมลเข้ามาเลยค่ะที่ i am a farmer at thai p b s dot or dot th หรือถ้าอยากชมรายการย้อนหลังนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ไอ แอม อะ ฟาร์เมอร์ ค่ะ